สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอการสอนนะครับในรายวิชา SQL สองพันยี่สิบ นะครับ ใน อี พี ที่ สิบสี่ นะครับ เรื่อง การใช้ภาษา SQL ในการคำนวณทางคณิตศาสตร์ กับข้อมูลในฐานข้อมูลนะครับ วันนี้เราจะมาลองฝึกนะครับนำข้อมูลชนิดตัวเลขนะครับ มาคำนวณเพิ่มเติมนะครับ เพื่อได้ให้ ได้ข้อมูลที่ตามที่เราต้องการ มาโชว์นะครับทำยังไงนะครับ โอเค ก่อนอื่นนะครับ เราจะทำการเรียกดูข้อมูลกันก่อนนะครับ ก็ ใช้คำสั่งนะครับ select from นะครับ select from star คือทั้งหมดนะครับ แล้วก็ from นะครับ ฐานข้อมูลนะครับ ผมชื่อว่า employee นะครับ แล้วเรารันครับ นี่ครับ ก็จะเป็นข้อมูลที่ผมเตรียมไว้นะครับ คือข้อมูลพนักงานนะครับ ก็จะมีชื่อที่อยู่ ไอ ดี เงินเดือนเบอร์โทรนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าผมต้องการให้ โชว์นะครับ แค่เฉพาะข้อมูล ชื่อ รหัสแล้วก็เงินเดือนทำยังไงนะครับ ก็เปลี่ยนจาก star นะครับ เป็น ไอ ดี นะครับ แล้วก็ name นะครับ แล้วก็ salary นะครับ เสร็จแล้วกดรันครับ นี่ครับ เท่านี้เราก็ได้โชว์ข้อมูลตามที่เราต้องการนะครับ ก็คือจะมี เงินเดือนนะครับ name นะครับ แล้วก็ ไอ ดี นะครับ คราวนี้ถ้าผมอยาก เปลี่ยนชื่อ field นะครับ ให้เป็นภาษาไทยนะครับ เราสามารถ เปลี่ยนชื่อ field ทีหลังได้นะครับ เพื่อให้ทำการ อ่านฐานข้อมูลง่ายยิ่งขึ้นนะครับ คือเราตั้งฐานข้อมูล field ชื่อนี้ แต่อยากให้โชว์อีกชื่อหนึ่งก็ทำได้นะครับ โดยใช้คำสั่ง as นะครับ เลขที่นะครับ อ่า แล้วก็ name เป็น ชื่อนะครับ แล้วก็ salary นะครับ เป็น เงินเดือนนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วกด run ครับ นี่ครับ เท่านี้เราก็จะสามารถเปลี่ยนนะครับ จาก field ภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยตามที่เราต้องการให้โชว์ได้แล้วนะครับ คราวนี้ผมจะลองใช้ การคำนวณข้อมูลนะครับ ก็คือ จะคำนวณเงินเดือนให้เพื่อนดูนะครับว่า ใช้ยังไงนะครับ ในการเอาตัวเลขมาจัดการกับข้อมูลชนิดเงินเดือนนะครับ ผมจะทำการเพิ่ม field ใหม่อีกหนึ่ง field นะครับ เพื่อทำการโชว์นะครับสมมติผมจะต้องการให้ เงินเดือนนะครับ เพิ่ม ห้าร้อย บาททุกคน ทำยังไงนะครับ ผมก็ใช้เครื่องหมายต่อนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อนะครับอ่าผมต้องการให้ เงินเดือนเพิ่มห้าร้อยก็เอาเป็น salary นะครับ salary บวกห้าร้อยนะครับ เสร็จแล้วกดรันครับ นี่ครับเราก็จะได้ ตัวเลขเงินเดือนที่เพิ่มมาห้าร้อยนะครับในทุกคนแล้วนะครับ ครับเราสามารถเปลี่ยน นะครับเป็นลบห้าร้อยก็ได้นะครับรันเห็นไหมครับเงินเดือนลดไปห้าร้อยนะครับบวกลบคูณหารใส่ได้หมดนะครับ คูณนะครับ นี่ครับก็คูณห้าร้อยเข้าไป นะครับ หารนะครับหารห้าร้อยนะครับ นี่ครับ สามารถใส่ได้หมดนะครับ ทุกโอเปอเรเตอร์นะครับแต่เราจะ อยากคำนวณแบบไหนกับเงินเดือนของพนักงานเรานะครับ คราวนี้ ผมอยากทำเงินเดือนแบบซับซ้อนขึ้นไปอีกนะครับคือให้มันซับซ้อนขึ้นไปอีกนะครับก็คือ ต้องการหา โบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนในแต่ละคน ทำยังไงนะครับ ก็ใช้สูตรทางคณิตศาสตร์นะครับก็เป็น salary นะครับคูณเปอร์เซ็นต์ที่ต้องการ หานะครับแล้วก็หารด้วยร้อยนะครับนี่คือสูตรทางคณิตศาสตร์นะครับ เราก็จะได้จำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของ เงินเดือนนะครับ ลองรันครับ นี่ครับก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เงินเดือนในแต่ละคน นะครับ สองหมื่น ก็ได้ หนึ่งพัน นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คราวนี้ ช่อง field เนี่ยมันไม่สวยงามนะครับมันเป็นชื่อนี้มันทำให้เรามองออกยากนะครับเราก็ สามารถเปลี่ยนชื่อ field ให้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับใช้คำสั่ง as นะครับ แล้วก็เป็นโบนัสนะครับ โบนัสนะครับ แล้วกดรันครับนี่ครับก็จะกลายเป็น เงินโบนัสนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของแต่ละคนนะครับว่าได้เท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้นะครับ คราวนี้ถ้าผมอยากได้ ผลรวมระหว่างเงินเดือนกับโบนัสล่ะทำยังไงนะครับ ก็ทำเครื่องหมายต่อนะครับ enter ลงมานะครับ ก็ใส่สูตรเดิมเข้าไปครับ หาเงินเดือนนะครับ เงินเดือนคูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ หารด้วยร้อยนะครับก็จะได้ จำนวนโบนัสมานะครับแล้วก็ บวกด้วยเงินเดือนปัจจุบันนะครับ salary นะครับ เราก็จะได้เงินเดือนรวมของแต่ละเดือน บวกโบนัสเรียบร้อยแล้วนะครับ salary นะครับ เสร็จแล้วลองรันครับ นี่ครับ ก็จะได้เงินเดือนบวกโบนัสนะครับ ของแต่ละเดือนนะครับ ของแต่ละคนนะครับก็ทำการเปลี่ยนชื่อ field นะครับเพื่อให้อ่านง่ายนะครับ เอาเป็นรวมนะครับต่อเดือนนะครับ นี่ครับก็จะได้ เงินเดือนนะครับบวกโบนัสรวมต่อเดือนแล้วว่าได้เท่าไหร่ นะครับประมาณนี้ นะครับ โอเค ต่อไปนะครับถ้าผมต้องการ อยากทราบนะครับ เงินเดือน รวมสิบสองเดือนของแต่ละคน ของพนักงานนะครับ ได้เท่าไหร่ทำยังไงก็ทำเครื่องหมายต่อนะครับสร้าง field ใหม่ขึ้นมาเพิ่มนะครับ ก็ก๊อปสูตรนี้เลยครับเพราะเราใช้เงินเดือนรวมมาคูณใช่ไหมครับ ต่อปีนะครับได้เท่าไหร่ก็ปีหนึ่งมีสิบสองเดือนก็คูณสิบสองนะครับ ลองรันครับ นี่ครับ เราก็จะได้ยอดนะครับเงินเดือนต่อปีในแต่ละคนแล้วนะครับ นี่ครับเราก็สามารถใช้โอเปอเรเตอร์ในการคำนวณได้อย่างหลากหลายนะครับตามที่เราต้องการนะครับถ้าเราเข้าใจ นะครับ ก็เปลี่ยนชื่อตัวแปรนะครับ เพื่อให้เข้าใจง่ายนะครับรายปีนะครับ รันครับ นี่ครับ เท่านี้เราก็ได้ยอดเงินเดือนนะครับ รายปีเรียบร้อยแล้วนะครับของแต่ละคนนะครับ โอเคต่อไปครับสุดท้ายนะครับถ้าเราอยากทราบนะครับ พนักงานที่มีเงินเดือน ต่อปีนะครับ เกิน สามแสน ต่อปีทำยังไงนะครับเราก็ใช้คำสั่ง Where ในการ ค้นหานะครับ นี่ครับเลือก Where นะครับ แล้วก็ นำสูตรนะครับ เงินเดือนต่อปีมาใส่นะครับ มากกว่า สามแสน นะครับ รันครับ นี่ครับ เท่านี้เราก็จะโชว์พนักงานนะครับ ที่สามารถ ได้เงินเดือนเกิน สามแสน ต่อปีนะครับ ก็เหลือแค่ สี่ คนเท่านั้น นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ก็จบไปนะครับสำหรับ อี พี ที่ สิบสี่ นะครับ การใช้ภาษา SQL ในการคำนวณทางคณิตศาสตร์นะครับ ก็สามารถคำนวณได้หลากหลายนะครับ ก็ลองไปฝึกฝนในการ คำนวณดูนะครับ เราจะสามารถนำฐานข้อมูลของเรานะครับ มาหาค่าที่เราต้องการ ในการคำนวณได้นะครับ ก็ใช้ได้หลากหลายนะครับ โอเคครับ ผมขอจบคลิปวิดีโอการสอนได้เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ถ้าถูกใจช่วยกดติดตามช่อง BasicCom Channel ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปดีๆต่อไปนะครับ